สวัสดีค่ะเพื่อนชาวโซเชียลแคมนะคะ เป็นหวัดแต่อยากจะร้องเพลงให้ฟัง เสียงครุยครวญหวนมากับลม พี่สะอื้นฟื้นระทม กล้ำกลืนฟื้นคมใจเหงา คลุยคลางครวญพี่หวนคะนึงถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีดร้าวพี่ ยังเศร้า ไม่ไหว น้องจากนาย จากจร สู่กรุงเทพมหานคร ตัดร้อนไม่ตอบจดหมาย ได้ข่าวดีเจ้าคว้าเทพี ชาวไร่ ลืมรักเก่าเราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง โอ้เจ้ากลอยดาวน้อยบ้านนา จากดอกหญ้าไปเป็นดารา สูงส่ง พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าร้างลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง พริ้วภัยครางเข้าลมอ่อนโอนต้นตาลเดียวสุดฟื้นยืนต้น ดังคนสูญสิ้น ความหวัง ขลุ่ยบรรเลงเจ้ารับฟังเพลงพี่บ้างกลอยเอ๋ยอย่าลารัง หนุ่มเดิมบางสุพรรณลง คอย ดีนะ ตอนธรรมดาไม่ค่อยอยากร้องแต่พอเป็นหวัดปุ๊บอยากร้องและชอบมากเลยเพลงเสียงขลุ่ยเรียกนางนะจริงๆ ใครร้องให้ฟังน่ะรักตายเลยจริงๆชอบอะเพลงเนี้ยเลยร้องเองแต่เป็นไง เสียงเหมือนเป็ดทอดปะ <laughs> วันนี้อย่าลืมมาเป็นกำลังใจที่วัดสองคลองด้วยนะคะ ทีมงานพัฒนานันเหมือนเดิมเจ้าเก่า เจอกันนะ